สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอมแอนอารยานะคะ วันนี้ป้าแอนจะทำลาบปลาดุกค่ะ ของโปรดของคนทั้งบ้านเลยนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ล้างผักต่างๆเตรียมไว้เลยนะคะ วันนี้ป้าแอนได้ปลาดุกย่างมาตัวงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม พอดีคุณยายซื้อมาฝากนะคะ ตัวใหญ่แล้วก็เขาย่างได้งามมากๆจริงๆค่ะ เอามาลาบเนี่ยก็คงจะหอมอร่อยน่าดูเลยค่ะ ซอยหัวหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสด ซอยบางๆแบบนี้เลยค่ะ ซอยไว้เลยค่ะ ต้นหอมและผักชีใบเลื่อยก็ซอยแบบนี้ไว้เหมือนกันนะคะ ในการทำลาบปลาดุกเนี่ยสูตรใครก็สูตรใครนะคะท่านผู้ชม ทำได้หลายวิธีมากเลยนะคะ เราก็เลือกทำตามที่เราชอบเลยค่ะ ในส่วนของ ถ้าใครอยากทานปลาดุกลาบปลาดุกแบบแห้งๆนะคะ ก็ใช้เป็นเนื้อปลาดุกย่างแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบลาบปลาดุกแบบ เนื้อคลุกคลิกมีน้ำฉ่ำๆนิดนึง อันนั้นก็จะใช้เป็นปลาดุกต้มนะคะ แล้วก็แกะเอาเนื้อค่ะ สำหรับข่าล้างนะคะให้สะอาดแล้วก็ซอยบางๆไว้แบบนี้เลยค่ะ พริกแห้งทอดไว้เลยนะคะ เอาข่าที่เราหั่นไว้นะคะ มาปั่นค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ให้เขาพอมีชิ้นเล็กๆหลงเหลืออยู่บ้าง เวลาเราทานแล้วเคี้ยวไปเจอข่าก็จะรู้สึกว่าหอมอร่อยค่ะ เป็นกลิ่นของสมุนไพรนะคะ ในส่วนของเนื้อปลาดุกเราก็เอามาปั่นพอหยาบๆเหมือนกันนะคะ หรือใครจะใช้เป็นสับเอาก็ได้ค่ะ เตรียมวัตถุดิบเครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ข่านะคะ ใส่ข่าที่เราปั่นไว้ลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ พอข่าเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใครที่ชอบทานลาบปลาดุกแบบแห้งๆนะคะ ก็ผัดให้นานขึ้นหน่อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการปรุงรสนะคะ ตอนนี้เราปิดไฟได้เลยค่ะ ใส่รสดีลงไปนะคะ ข้าวคั่วค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ พริกป่นค่ะ พริกป่นคั่วเองจะหอมมากนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่กระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกสดที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เข้ากันดีแล้วลองชิมรสนะคะ ปรุงให้ได้รสตามที่เราชอบเลยค่ะ จะเพิ่มจะเติมอะไรก็ตามที่แต่ละท่านชอบเลยนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีใบเลื่อยค่ะ ใส่ใบสะระแหน่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของลาบเลยนะคะ ลาบนี่ถ้าไม่มีกลิ่นใบสะระแหน่นี่ป้าแอ้นรู้สึกว่ามันไม่ใช่ลาบนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นผักที่ขาดไม่ได้เลยค่ะในการทำลาบค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จาน จัดผักจิ้มให้สวยงามเลยนะคะ โรยพริกแห้งทอดเป็นการตบท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ กลิ่นก็หอมเตะจมูกมากๆเลยค่ะ ป้าแอนมีออปชั่นเสริมนะคะ เดี๋ยวจะนึ่งข้าวเหนียวทานกับลาบปลาดุกด้วยนะคะ เป็นข้าวเหนียวนึ่งน้ำดอกอัญชันค่ะ ป้าแอนมี option เสริมเป็นไข่เจียวด้วยนะคะ ไว้ทานกับลาบปลาดุกแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ขอบอกว่ามันเข้ากันมากนะคะท่านผู้ชม อร่อยอร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับอาหารมื้อนี้ มาทานด้วยกันเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของป้าแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ